せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สิบสอง หลังเสิ่นหยวนเดินออกจากประตูเรือนลี่ฉี่แล้ว ก็คิดว่าประเดี๋ยวต้องไปถามเรื่องพื้นเพของเฝิงมามาจากสวีมามาเสียหน่อย ชาติก่อนนางไม่เคยสนใจเรื่องของเสิ่นเซียงเลย ย่อมจะไม่สนใจเรื่องของแม่นมผู้หนึ่งที่อยู่ข้างกายอีกฝ่ายทว่าตอนนี้ต้องสืบดูให้ละเอียดแล้ว ในใจคิดเช่นนี้ แต่เท้ากลับไม่ชะงัก ยังคงพาชิงเหอเดินตรงไปที่เรือนเจ๋อยา เรือนเจ๋อยาเป็นเรือนริมน้ำ ด้านในปลูกกล้วยน้ำว้าและไผ่เขียวไว้ ดูสงบเงียบอย่างที่สุด เซินหยวนให้ชิงเหอก้าวเข้าไปเคาะประตู เพียงครู่เดียวก็มีสาวใช้หน้าตาชะแล่ม อายุราวสิบห้าสิบหก ซึ่งแต่งกายงามเพลิดพริ้งนางหนึ่ง เดินมาเปิดประตูเรือน ยามมองเห็นเซินหยวน หางตาชี้ของสาวใช้ผู้นั้นก็กระดกขึ้น สายตาพินิจมองนางขึ้นลง จากนั้นก็เอ่ยปากถาม เจ้าเป็นใคร คิ้วเรียวสวยของเซินหยวนขมวดมุ่น นางไม่รู้จักสาวใช้ตรงหน้านี้ แต่จุดสำคัญคือ อีกฝ่ายแต่งตัวยั่วยวนปานนี้ กิริยาวาจาก็ดูเหลาะแหละเพียงนั้น นึกถึงว่าชาติก่อน เซินหงถูกเสวียอีเหนียง จงใจให้เซินหลงกับเสวียอี้สู้ล่อลวง จนสุดท้ายกลายเป็นมีสภาพเช่นนั้น สีหน้าของเซินหยวนก็อดจะเยียบเย็นไม่ได้ นางไม่อยากตอบคำถามของสาวใช้ผู้นั้น จึงหันหน้าไปมองชิงเหอ ชิงเหอเข้าใจ มองสาวใช้ผู้นั้นพลางพูดว่า นี่คือคุณหนูใหญ่ เจ้ายังไม่รีบหลบให้คุณหนูใหญ่เข้าไปอีก สาวใช้นางนั้นได้ฟังแล้ว ก็ยอบตัวคารวะเซินหยวน ทว่าก็ทำอย่างขอไปที ถ้อยคำที่เปล่งออกมา ยิ่งไร้ซึ่งความจริงใจ บ่าวจื่อเซียว คารวะคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะ เซินหยวนไม่แม้แต่จะมองนาง ยกเท้าก้าวเดินตรงเข้าลานเรือน เซินหงอยู่ในห้องหนังสือ ที่ห้องข้างฝั่งตะวันตกมือกำลังถือบันทึกพิธีการอ่านอยู่ ได้ยินเสียงที่ด้านนอก เขาก็เงยหน้าขึ้นมองจากหน้าต่างที่แง้มเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งออกไป พอเห็นว่าเป็นเซินหยวนมาหา จึงรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ เวลานี้เซินหยวนก็เดินเข้ามาในห้องแล้ว พี่หญิงใหญ่ บนใบหน้าเซินหงมีรอยยิ้มเอียงอาย เอ่ยปากเรียก เขามีใบหน้าเกลี้ยงเกลาน่ามอง แต่เนื่องจากพูดไม่ค่อยคล่อง ทำให้ในความทรงจำของเซินหยวน จดจำว่าเขามีนิสัยเงียบขรึม พูดน้อย ทั้งยังขี้อายมาแต่ไหนแต่ไร ชาติก่อนเซินหยวนไม่เคยให้ความสนใจในตัวน้องชายผู้นี้เสียเท่าไหร่ กลับเป็นตอนที่นางแต่งไปสกุลหลี่แล้ว ถูกปฏิบัติอย่างเย็นชา เคยมีหนหนึ่งที่น้องชายแสนจะขี้อายอย่างเขา บุกเข้าสกุลหลี่ไปโต้เถียงกับคนสกุลหลี่ จนถึงตอนนี้เซินหยวนก็ยังจำท่าทางแค้นเคืองของเซินหง ซึ่งมีต่อความไม่เป็นธรรมในเวลานั้นได้ ใบหน้าเขาแดงก่ำ คอขึ้นเส้นเลือด ยามเผชิญหน้าคนสกุลหลี่ คิดถึงตรงนี้ เซินหยวนพลันขอบตาร้อนเผาอยู่บ้าง แต่ก็เก็บสีหน้าผิดปกติของตนเองทันที อมยิ้มพลางเอ่ยเรียก หงเอ๋อ เซินหงไม่ค่อยพูด แค่พยักหน้าให้ แล้วผายมือเชิญนางนั่งลง เซินหยวนนั่งลง เพียงครู่เดียวก็มีสาวใช้ ยกถาดเข้ามาวางน้ำชาให้ เซินหยวนมองสาวใช้นางนั้นอย่างพินิจ อายุราว สิบสามสิบสี่ ปี แม้รูปโฉมจะไม่อาจเทียบกับจื่อเซียว แต่ก็ดูสดใสจิ้มลิ้มอยู่หลายส่วนเซินหยวนเก็บสายตากลับมา เงยหน้ามองไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นสาวใช้นามจื่อเซียว ที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ กำลังยืนอยู่หลังต้นกล้วยน้ำว้าต้นหนึ่งในลานเรือน หรี่ตามองเข้ามาในเรือน ครั้นสบเข้ากับสายตาเซินหยวน นางก็รีบหมุนตัวเดินเข้าไปในเรือนด้านข้าง เซินหยวนหน้าไม่เปลี่ยนสี ยังคงมีรอยยิ้มอยู่สองส่วน มองเซินหงพลางพูดว่า พี่รู้ว่าเจ้าชอบเขียนอักษรและอ่านหนังสือ กลับจากฉางโจวคราวนี้ จึงซื้อจานฝนหมึกศิลาลายไหมแดง แท่งหมึกเขม่าสน และหนังสือใหม่อีกสองเล่มมาให้เจ้า ไม่รู้เจ้าจะชอบหรือไม่ พูดพลางให้ชิงเหอยกของไปไว้ตรงหน้าเซินหง เซินหงเห็นแล้วก็ยื่นมือมารับไป แสดงความดีใจออกมาทางสีหน้าทันที ขอบคุณพี่หญิงใหญ่ เซินหยวนเห็นเขามีท่าทางเช่นนี้ รอยยิ้มบนหน้าก็ยิ่งกว้างขึ้น ต่อจากนั้นสองพี่น้องก็คุยเล่นกันครู่หนึ่ง เซินหงพูดช้าและกระชับยิ่ง แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ บางครั้งเขาก็ยังมีแคล้วติดอ่างอยู่เล็กน้อย หากเป็นในอดีต เซินหยวนได้ยินเขาพูดติดอ่าง จะต้องหัวเราะเยาะแน่ ในใจเซินหงเป็นกังวลกับเรื่องนี้ ใบหน้าจึงได้แต่แดงเถือก ทว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายคือ คราวนี้เซินหยวนไม่ได้มีท่าทีจะหัวเราะเยาะเขาแม้แต่นิดเดียว กลับแย้มยิ้มฟังเขาพูดอย่างตั้งใจโดยตลอด เซินหงค่อยๆคลายใจ ต่อมาก็เริ่มพูดมากขึ้นกว่าตอนแรก เซินหยวนฟังเขาพูดด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มโดยตลอด ไม่มีท่าทีรำคาญแม้แต่น้อย ครั้นเซินหงตระหนักได้ว่าตนเองถึงกับพูดอะไรไปมากมายต่อหน้าเซินหยวนโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เขาก็ตกใจอยู่เล็กน้อย พี่สาวคนนี้ของข้าไม่เคยมีครั้งใดที่อดทนฟังข้าพูดเหมือนอย่างวันนี้ แล้วไฉนวันนี้กลับ เขาช้อนตาขึ้นมองเซินหยวน นางสวมเสื้อนอกตัวยาวผ่าหน้าที่ทำจากผ้าต่วนซ่อนลายสีขาวงาช้างกับกระโปรงจีบเล็กสีหยก เท่าที่จำได้ นางชอบสีสันสดใสฉูดฉาดอย่างชมพูดอกท้อ เขียวใบหลิว เหลืองลูกห่านเป็นที่สุด เคยเห็นนางใส่สีเรียบๆสะอาดตาเช่นนี้เสียเมื่อไร มิหนำซ้ำทั้งตัวนางในตอนนี้ก็ดูสงบนิ่งเรียบเฉย มิได้ให้ความรู้สึกเย่อหยิ่งและเจ้าอารมณ์เช่นที่แล้วมา เซินหยวนเห็นเซินหงมองนางอย่างใจลอย ก็ยิ้มพลางถามเขาว่า หงเอ๋อมองพี่เช่นนี้ มีอะไรหรือไม่ เซินหงได้สติกลับมา พอสบเข้ากับสายตาเจือยิ้มของเซินหยวน เขาก็ตอบอย่างติดอ่าง พะพี่หญิงใหญ่เปลี่ยนไปแล้ว เซินหยวนเข้าใจความหมายของเขา จึงยิ้มก่อนพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ท่านแม่จากไปแล้ว ต่อไปจะไม่มีผู้ใดคิดเผื่อพวกเราเหมือนเมื่อก่อนอีก นิสัยของพี่อย่างไรก็ต้องเปลี่ยน นางชะงักเล็กน้อย ก่อนจะมองเซินหง พลางพูดยิ้มยิ้มอีกว่า ถ้าว่าพี่ยังอยู่ ต่อไปพี่จะปกป้องเจ้าและเซียงเอ๋ออย่างเต็มที่ ตอนเซินหงได้ยินเซินหยวนเอ่ยถึงมารดา สีหน้าก็หม่นหมองลง ยามนี้พลันได้ยินเซินหยวนพูดเช่นนี้ เขาก็ตกตะลึง เงยหน้ามองนาง ทั้งสองคนนั่งอยู่ใกล้กัน มองเห็นเซินหงมีท่าทางตกตะลึงเช่นนี้ เซินหยวนจึงหันตัว เอื้อมมือไปกุมมือเขาไว้ ก่อนกล่าวเสียงนุ่ม ก่อนท่านแม่สิ้นใจ ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้พี่ฉบับหนึ่ง บอกให้ต่อจากนี้ พี่ต้องดูแลเจ้ากับเซียงเอ๋อให้ดี หงเอ๋อ เจ้าวางใจ แม้ตอนนี้ท่านแม่ไม่อยู่แล้ว แต่ตราบที่พี่ยังอยู่ ก็จะปกป้องเจ้าและเซียงเอ๋อ ให้มั่นคงปลอดภัยได้แน่นอน เซินหงต่างกับเซินเซียง ในใจเขายังมีพี่สาวอย่างนางอยู่ อีกทั้งเดิมทีเขาก็เป็นเด็กความรู้สึกไว ถ้าจะเก็บซ่อนปิดบังเขา มิสู้พูดเรื่องเหล่านี้กับเขา ให้ชัดเจนไปเลยดีกว่า เซินหงซาบซึ้งใจตามคาด เขาพลิกมือกลุมมือเซินหยวนไว้แน่นน้ำตาคลอหน่วย เซินหยวนตบหลังมือเขาเบาๆ ผ่านช่วงปีใหม่ เจ้าก็อายุสิบสองแล้ว เอะอะก็ร้องไห้เช่นนี้ใช้ไม่ได้ นางหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา ซับน้ำตาให้เขา นั่งได้อีกครู่หนึ่งเซินหยวนก็บอกว่าตนเองยังมีธุระขอตัวไปก่อนอีกสองวันจะมาหาเซินหงใหม่เซินหงได้ยินแล้วก็ลุกขึ้นยืนทำท่าจะไปส่งนางเซินหยวนยกมือห้ามเขาไว้ก่อนเอ่ยถามคล้ายไม่มีเจตนา พี่จำได้ว่าเมื่อก่อนคนที่รับใช้ข้างกายเจ้าเป็นบ่าวชายนามกวนเฟิงไฉนผู้ที่เปิดประตูเรือนให้พี่เมื่อครู่นี้ถึงเป็นสาวใช้นามจื่อเซียวเสียเล่าเมื่อก่อนพี่เหมือนจะไม่เคยเห็นสาวใช้นางนี้อยู่ในบ้านเหตุใดพี่จากไปได้ปีเดียวในบ้านก็ซื้อสาวใช้ใหม่เข้ามามากมายเพียงนี้แล้วกวนเฟิงไปอยู่ที่ใดแล้วเซินหงอธิบายต้นสายปลายเหตุให้เซินหยวนฟังอย่างกระท่อนกระแท่นนางถึงได้รู้ว่าปีก่อนกวนเฟิงเกิดล้มป่วยเซียอีเหนียงบอกว่าบ่าวไม่สบายเกรงว่าจะทำให้เขาไม่สบายไปด้วยจึงไล่กวนเฟิงออกไปต่อจากนั้นก็เลือกจื่อเซียวกับสาวใช้นามหงหลิงผู้นั้นมารับใช้เซินหงที่เรือนเจ๋อยาเซินหยวนยิ้มฟังเซินหงพูดจนจบแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงพาชิงเหอหมุนตัวเดินออกมายามมาถึงหน้าประตูเรือนนางก็หันหน้ากลับไปมองเรือนด้านข้างที่เมื่อครู่จื่อเสียวเข้าไปเป็นอย่างที่คิดนางมองเห็นเงาคนที่กำลังเกาะอยู่หลังหน้าต่างมองออกมาข้างนอกเพิ่งหดตัวหายไปเซินหยวนยิ้มเย็นในใจ ชาตินี้ข้าจะปล่อยให้เสียอีเหนียงส่งคนมาทำให้เซินหงเสียคนเหมือนเมื่อชาติก่อนไม่ได้สาวใช้นามจื่อเซียวและหงหลิงนี้ไม่อาจปล่อยให้อยู่ที่เรือนจื่อหยาต่อไปได้เด็ดขาด ขณะเซินหยวนพาชิงเหอกลับมาถึงเรือนสู้อี้ก็เห็นในลานเรือนมีพวกหีบโต๊ะเก้าอี้และฉากบังลมบานพับกองอยู่จำนวนมากสีมามาไฉเวยและชิงจูกำลังกำชับบ่าวไพร่ให้เบามือเบาเท้าเวลาขนอย่ากระแทกจนของพังมองเห็นเซินหยวนกลับมาแล้วสีมามาก็รีบเดินมากล่าวกับนาง ตามคำสั่งของคุณหนูเมื่อวานกลับไปบ่าวก็จัดสินเจ้าสาวของฮูหยินทันทีเมื่อครู่ถึงเพิ่งเรียกบ่าวไพร่ไปขนสินเจ้าสาวทั้งหมดของฮูหยินมาที่เรือนของท่านโดยที่บ่าวเฝ้าด้วยตนเองเจ้าค่ะท่านตาเป็นขุนนางมือสะอาดเมื่อแรกที่มารดาออกเรือนจึงไม่ได้มีสินเจ้าสาวให้มากนักที่ดินหนึ่งผืนกับร้านค้าสองแห่งก็ถึงขีดจำกัดแล้วอย่างอื่นเพียงแค่หามาให้ครบสามสิบสองหาบเพื่อให้ดูสมเกียรติเท่านั้นแต่ไม่ว่าอย่างไร ต่อให้เป็นแค่หญ้าหนึ่งต้น นางก็ไม่อาจให้เสวียอีเหนียงมามีส่วนร่วมได้แม้แต่กระผีกเดียว เมื่อคืนเซินหยวนสั่งไฉเวยไว้แล้ว ว่าวันนี้ให้นางเรียกสาวใช้ไปเก็บกวาดทำความสะอาดห้องว่างห้องหนึ่ง ไว้ใช้เก็บสินเจ้าสาวของมารดา ตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นกำลังขนสินเจ้าสาวของมารดาเข้าไปไว้ในห้องนั้นอยู่ เซินหยวนยืนมองอยู่ในลานเรือนได้ครู่หนึ่ง ก็เรียกสุยมามาให้ตามนางเข้าห้อง หลังเข้ามาในห้องข้างฝั่งตะวันออก เซินหยวนก็นั่งลงบนเตียงเตาไม้ใกล้หน้าต่าง ก่อนให้ชิงเหอยกมานั่งกลมมาให้สุยมามานั่ง จากนั้นนางถึงค่อยเอ่ยปากถาม เรื่องของแม่นมข้างกายเซินเซียง สุยมามาหยุดคิดเล็กน้อย ก่อนจะตอบ แม่นมคนนี้ของคุณหนูสาม บ่าวจำได้ว่าโหหยินซื้อตัวมา ตอนที่ตั้งครรภ์คุณหนูสามได้ราวหกเดือน เวลานั้นเฝิงมามาบอกว่าสามีตาย บุตรชายยังไม่กี่เดือน เลี้ยงไม่ไหว เต็มใจขายตัวเข้ามาในจวนของเรา โหหยินเห็นนางน่าสงสาร จึงใช้เงินซื้อนางไว้ ต่อมาเมื่อคลอด โหหยินก็ให้นางเป็นแม่นมของคุณหนูสามเจ้าค่ะเซินหยวนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนถามว่า บุตรชายคนนั้นของเฝิงมามา ข้าจำได้ว่าดูเหมือนจะเป็นบ่าวชายประจำตัวพี่ใหญ่ คุณหนูจำได้ไม่ผิด สีมามาตอบอย่างนอบน้อม บุตรชายของเฝิงมามา มีอีกชื่อว่าผิงอันเอ๋อ รับใช้อยู่ข้างกายคุณชายใหญ่เจ้าค่ะ บุตรชายของเฝิงมามา ทำงานอยู่ใต้คำสั่งของบุตรชายเสียอีเหนียงเซินหยวนครุ่นคิด โดยไม่พูดอะไร ชั่วครู่ให้หลังถึงเอ่ยถาม สุยมามา เฝิงมามาผู้นี้ ท่านเห็นเป็นอย่างไร บอกมาตามจริง ภาพจำที่นางมีต่อเฝิงมามาผู้นั้น อย่างไรก็ไม่ค่อยดีนัก ทว่าก็ยังอยากฟังความเห็นของสุยมามา สุยมามาเองก็ตรงไปตรงมายิ่ง บอกออกมาตามตรงตามหลักแล้ว บ่าวไม่ควรนินทาผู้ใดลับหลัง เพียงแต่เฝิงมามาผู้นี้ ตอนที่นางเพิ่งมาถึงจวนพวกเรา ก็ดูเป็นคนซื่อสัตย์เจียมตัวดี แต่ต่อมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ถึงเริ่มแต่งตัวขึ้นมา ในคำพูดคำจาก็มีแววทะนงตน คุณหนูเองก็ทราบ พอฮูหยินคลอดคุณหนูสามได้ไม่นาน พวกเราก็แยกบ้านกับนายท่านใหญ่ ฮูหยินต้องดูแลเรื่องในบ้าน ยุ่งง่วนทั้งวัน ไม่มีเวลามาดูแลคุณหนูสาม จึงส่งคุณหนูสามให้เฝิงมามาเลี้ยง ทำให้คุณหนูสามติดเฝิงมามาเป็นที่สุด ฮูหยินเองก็เป็นคนใจดีมีเมตตา ให้เกียรตินางเป็นอันมาก แต่เฝิงมามาผู้นี้กลับไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ วันๆเอาแต่ถือตัวว่าเป็นแม่นมของคุณหนูสาม ชอบติชอบเตียน เวลาพูดจาก็ชอบยุแยงให้เกิดเรื่อง เป็นคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอย่างที่สุด บ่าวเห็นนางขัดหูขัดตามานานแล้วเจ้าค่ะ เสิ่นหยวนฟังคำของสวีมามาจบ ก็ครุ่นคิดคู่หนึ่ง จากนั้นก็กล่าวว่า คงต้องรบกวนสวีมามาเรื่องหนึ่ง เฝิงมามาผู้นั้น เรื่องที่เกี่ยวกับนางและบุตรชายนาง สองวันนี้ท่านช่วยไปสืบแล้วมาบอกข้าที จะอย่างไร สวีมามาก็เป็นคนเก่าคนแก่ในจวน ถึงมารดาไม่อยู่แล้ว จะทำให้มีฐานะในจวนไม่สู้เมื่อก่อน แต่ก็รู้จักคนมาก อยากสืบเรื่องอะไร ย่อมง่ายดายกว่าผู้อื่น สวีมามาตอบรับทันที เซินหยวนจึงไม่พูดอะไรอีก เพียงคัดเลือกผ้าอย่างละเอียด ก่อนง่วนกับการวาดแบบลวดลาย ตั้งใจว่าจะเริ่มทำชุดกันหนาวให้เซินเฉิงจาง เซินเซียง และเซินหง ทว่าตกบ่ายก็มีขันทีน้อยมาจากในวัง บอกว่าเซียนเฟยให้เซินหยวนเข้าวังไปพบในวันพรุ่งนี้ เพิ่งจะยื่นป้ายประจำตัวไปไม่ทันไร คิดไม่ถึงว่าจะได้รับการตอบกลับมาอย่างรวดเร็วเพียงนี้ แม้แต่เซินหยวนยังรู้สึกเหนือความคาดหมาย นางให้ไฉเวยมอบเงินให้ขันทีน้อยผู้นั้นไปห้าตำลึง แล้วจึงเริ่มจัดเตรียมสิ่งของที่จะนำเข้าวังไปให้เซียนเฟยวันพรุ่งนี้ หลังเซินเฉิงจางเลิกงานกลับมา รู้เรื่องนี้ก็ให้คนเรียกเซินหยวนมากำชับกำชาอย่างละเอียด เขาแค่ไม่วางใจเท่านั้น เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นถึงเซียนเฟยในวังหลวง แต่พอเห็นเซินหยวนในตอนนี้มีท่าทางเยือกเย็นสงบนิ่ง เซินเฉิงจางก็พลันรู้สึกว่าบุตรสาวคนโตคนนี้ของเขารู้ความแล้วจริงๆ เสวียอีเหนียงก็อยู่ด้วย เห็นเซินเฉิงจางมีแววพออกพอใจเซินหยวนอย่างไม่ปิดบัง แม้ใบหน้านางจะยังมีรอยยิ้มบางๆ อ่อนหวานอยู่ตลอด แต่ผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าทะเลสาบกลับใกล้จะถูกสองมือที่กำแน่นของนางขย่ำจนขาดแล้ว เซินหยวนในตอนนี้ได้รับความสำคัญจากเซินเฉิงจางจริงๆ เรื่องนี้มิใช่เรื่องดีสำหรับนาง อีกทั้งเบื้องหลังเซินหยวนยังมีท่านตาและท่านป้าที่เป็นถึงเซียนเฟยอยู่อีก ที่สำคัญที่สุดคือเซียอีเหนียงมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเซินหยวนกลับมาคราวนี้มีการเตรียมตัวมา การดำรงอยู่ของเซินหยวนเป็นไปได้มากว่าภายหน้าจะเป็นภัยคุกคามมาถึงนาง อย่างไรเสีย อิสตรีก็ต้องแต่งงาน เสวียอีเหนียงคิดในใจอย่างเย็นเยียบ ขอแค่ให้เซินหยวนแต่งออกไปได้ ถึงเวลานั้นอีกฝ่ายยังจะสอดมือยุ่งเรื่องในจวนสกุลเซินนี้ได้อีกหรือ ก็ทำได้แค่ดูอยู่เฉยๆเท่านั้น ด้วยเหตุนี้หลังเซินหยวนเดินออกไปแล้ว เสวียอีเหนียงจึงยิ้มกล่าวกับเซินเฉิงจาง คุณหนูใหญ่ตอนนี้เป็นเช่นนี้ ผู้น้อยเห็นแล้วรู้สึกดีโดยแท้ เซินเฉิงจางเองก็พูดคล้อยตามยิ้มยิ้ม หยวนเจี่ยไปฉางโจวเที่ยวนี้กลับมาก็เรียบร้อย รู้มารยาทอย่างมาก ข้าเห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มเช่นกัน เสวียอีเหนียงยิ้มฟังเขาพูดจนจบ จากนั้นก็กล่าวว่า ผู้น้อยจำได้ว่าคุณหนูใหญ่เกิดเดือนสิบ เพิ่งจะปักปิ่นได้ไม่นานเองนะเจ้าคะ เซินเฉิงจางพยักหน้า ไม่ได้พูดอะไร พิธีปักปิ่นเป็นเรื่องใหญ่ แต่เซินหยวนผ่านการปักปิ่นแล้ว เซินเฉิงจางกลับไม่ได้ส่งจดหมายไปสักฉบับ นับประสาอะไรกับส่งของขวัญไปให้ เขาได้ยินเสวียอีเหนียงพูดเสียงนุ่มอีกว่า แม้กล่าวว่ายังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ให้ฮูหยิน แต่จะอย่างไร คุณหนูใหญ่ก็อายุไม่น้อยแล้ว เรื่องแต่งงานนายท่านก็ควรให้ความสนใจสักหน่อย ยังคงต้องหาคู่หมายที่ถูกใจ ให้คุณหนูใหญ่สักคนนะเจ้าคะ ได้ยินเสวียอีเหนียงเอ่ยถึงเรื่องการแต่งงานของเซินหยวน เซินเฉิงจางก็นึกถึงเรื่องเซินหยวนกับหลี่ซิวหยวนขึ้นมาทว่าเซินหยวนกลับมาคราวนี้มิได้เอ่ยถึงหลี่ซิวหยวนอีกแม้แต่คำเดียว คิดว่าในใจนางคงจะปล่อยวางได้นานแล้ว เช่นนั้นก็ดี สกุลหลี่เองก็ไม่เข้าตาเขา ต้องหาตระกูลที่เหมาะสม ภายหน้าสามารถช่วยส่งเสริมการงานของเขาถึงจะใช้ได้ แม้ตอนนี้เขาจะเป็นรองเสนาบดีกองงานไท่ฉาง แต่กองงานไท่ฉางไม่ได้มีอำนาจจริงอะไร ตอนนี้เขาก็ยังอายุไม่มาก อย่างไรก็ยังอยากก้าวหน้าขึ้นไปอีก จะดีที่สุดหากสามารถเข้าไปทำงานในหน่วยงานสำคัญที่มีอำนาจแท้จริงอย่างหกกรมได้ ด้วยเหตุนี้เซินเฉิงจางจึงพยักหน้า เรื่องนี้ข้าย่อมให้ความสนใจ เสวียอีเหนียงได้ยินแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าก็ยิ่งอ่อนหวานขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น เซินหยวนแต่งตัวเรียบร้อย หลังสั่งชิงเหอกับชิงจู่ให้เฝ้าเรือนแล้ว ก็พาสวีมามากับไฉเว่ยนั่งรถม้าไปยังวังหลวง จวนสกุลเซินอยู่ไม่ห่างจากวังหลวงนัก ไม่ถึงสองก้านธูปก็มาถึงหน้าประตูวัง หากมิใช่พระญาติหรือขุนนางคนสำคัญ รถม้าไม่อาจเข้าประตูวังได้ตามใจ เซินหยวนจึงจับมือไฉเว่ยประคองตัวลงจากรถม้า ยืนข้างๆ ดูราชองครักษ์ตรวจสอบสิ่งของที่นางนำมาให้ท่านป้า ขันทีน้อยที่ไปถ่ายทอดคำพูดยังจวนสกุลเซินเมื่อวานกำลังยืนอยู่ตรงประตูวัง พอเห็นเซินหยวนแล้วก็รีบวิ่งเหยาะๆมาด้วยรอยยิ้ม พลางกล่าวกับนาง คุณหนูเซินท่านมาแล้วหรือขอรับ เซียนเฟยมีรับสั่งให้ผู้น้อยมารับท่านที่นี่ ผู้น้อยมารออยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วขอรับ เขาหันหน้าไปพูดกับเหล่าราชองครักษ์ที่กำลังตรวจสอบสิ่งของอยู่ว่า คุณหนูท่านนี้เป็นหลานสาวของเซียนเฟย ของที่นำมาล้วนเป็นของฝากจากบ้านเกิดที่เซียนเฟยมีรับสั่งให้นำมา ต้องขอรบกวนท่านราชองครักษ์ให้เร่งมือหน่อย เซียนเฟยทรงรออยู่ ราชองครักษ์ผู้หนึ่งกล่าวตอบเสียงกระโชกโฮกฮาก ไม่ว่าเป็นญาติของเจ้านายองค์ใดนำสิ่งของอะไรมา ก็ล้วนต้องถูกตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน นี่เป็นกฎ กงกงน้อยก็เป็นคนในวัง กฎเล็กๆแค่นี้ไม่รู้เชียวหรือ ประตูวังนี้ไหนเลยจะให้คนเข้าออกได้ตามใจชอบ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ